คุณกู้คงคิดว่าคนธรรมดาอย่างฉันไม่คู่ควรสารภาพรักกับคุณใช่ไหม โอเค รับทราบ
นั่งด้วยได้ไหม
จุดวางถาดเปล่าอยู่ด้านโน้น
ฉันรอข้าวอยู่เนะ
งั้นคุณกู้พวกเรามีอาหารเยอะเลยมานั่งกับเราไหม
ได้
คือว่านึกขึ้นได้ว่ายังมีไฟล์ที่ลืมเซฟฉันกลับก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ยังไม่ได้กินสักคำเลยนะพวกเรามีข้าวไม่ใช่เหรอไม่ต้องห่วงหรอกถ้าเธอไปแล้วก็จะเหลือแค่ฉันกับเขารู้ไหมว่ามันน่าอึดอัดแค่ไหน
เออ
คุณกู้ นานๆจะได้เจอกันสักทีนะคะคุณกู้ตอนนี้แผนกธุรกิจที่9ตัวพวกเราพูดถึงบ่อยๆเลยฉันอยากถามคุณกู้มาตลอดเลยขอสัมภาษณ์หน่อยนะไม่ทราบว่าคุณมีแฟนหรือยังคะฉันไม่ได้อยากถามนะแต่คือผู้หญิงหลายคนของแผนกเราอยากถามอะ
เออ คือผมมัวแต่ทำงานก็เลยไม่มี
อู้ อืม งั้นก็น่าจะมีผู้หญิงหลายคนสารภาพรักกับคุณใช่ไหมะ
อืม
ว้าว
คุณกู้มองฉันหมายความว่าไงคะ อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว คุณกู้คงคิดว่าคนธรรมดาอย่างฉันไม่คู่ควรสารภาพรักกับคุณใช่ไหม โอเค รับทราบ ถ้ามีตรงไหนที่ฉันพูดผิดไป คุณกู้ชี้แนะมาได้เลยนะคะ
วันนี้เธอเป็นอะไรเนี่ยฮะ เออคุณกู้มาค่ะมาค่ะกินเยอะๆนะอาหารที่พวกเราเอามาเนี่ยอร่อยมากเลย
ไอ้หยาแปลกจัง ทำไมไก่เผ็ดวันนี้ไม่มีรสชาติเลย คุณกู้ ลองนี่ค่ะผ้าคีริ้วผัดเผ็ด เผ็ดคูณ2เลย
<sighs> โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย นี่ทำเพื่อเธอเลยเด้อ อ๋อม <coughs> ขอน้ำหน่อย
เออเออฉันไปเองฉันไปเองฉันไปเองงั้นฉันไปเอาน้ำบ๊วยนะคุณเอาอะไรคะ
<coughs> เหมือนกัน
อืมได้ค่ะ
เมื่อวาน <coughs> คือเรื่องเมื่อวาน ฉันอยากอธิบายกับเธอ
เรื่องของเราจบไปแล้ว ไม่ต้องอธิบายอีก
ขอแค่ประโยคเดียว คือว่าฉันน่ะ
นี่สู้จ้าง มานี่มานี่มา
บังเอิญจริง คุณกู้ก็อยู่ด้วยเหรอ?